อันสาธุชนพุทธบริษัทนรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายแล้พื่อนพิสุสมันเณนสำหรับวันนี้ยังเป็นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดอยู่วันที่สิบเจ็ดสิบแปดความจริงผมพูดมาเท่สามหน้าแล้วรากว่าผมว่าวันที่สิบเจ็ดเป็นความจริงไม่ถูกนะ มันเป็นวันที่ส 5, ิบปกรกฎาคม2 5งพ้ายเจ็ตอนนี้ก็เป็นหนา้าที่สี่ว่าโย์แห่งการเจริญมโนยิธิความจริงเวลานี้ทางคณ <c oughs> ะสงฆ์ได้ประกาศให้ทุกวัดเจริญสมาธิกรรมฐาน จะเป็นสมถะวิปัสนาเขาได้เป็นการเจริญสมาธิแต่ความจริงผมก็ดีใจที่ผมไม่ต้องรอให้คณะสมปรารถนาผมทำก็มาพมันแล้วเป็นสิบสิบปีหลังจากที่หลวงพ่อปานฝึกให้ผมได้บ้างเป็นแบบเป็ดๆคือ <c oughs> ผมมีความรู้ในกรรมฐานแบบเป็ดนะ และเป็ดก็ไม่ใช่เป็ดเทพเป็นเป็ดไทยบินไม่เก่งร้องไม่เก่งเดินไม่เก่งเตาะแตะตาะแตะไปตามเรื่องตำราของผม,ม,มผมก็อุตส่าห์นำประโยชน์เล็กๆน,น้อยๆที่มันได้จากมโนยิธิแม่แนะนำบรรดาเพื่อบิสุสมัมเณีแล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา ความจริงได้วิชาสามหรือว่าด้านมโนยิติที่ผมปลุกปล้ำมาเป็นสิบสิบปีญาติโยมก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้างผมก็ไม่ว่าผมไม่เคยว่าผมไม่เคยเบื่อแดยเฉพาะสุขด้านสุขวิปัสสโกญาติโยมสนใจมากผมก็เอาญาติโยมชอบอะไรผมก็ไปแบบนั้น ที่ไหนญาติโยมชอบสุขาวาริสโกเขาก็นแนะนําได้สุขาวะเสโกญาติโยมที่ไหนต้องการด้านตีวิโชคนได้แนะนาได้ตีวิชโชญาติโยมพวก,กไหนต้องการชละปิญโยอันนี้ผมสอนไม่ได้ผมสอนได้แต่มโนยิธิแบบเป็ดๆเ, <c oughs> เรียกว่าพอไปถึงสวรรค์นรกได้ด้วยกำลังของใจ ไม่เอากายเนื้อไปเอาเอากายในไปผมก็ดีใจจนกว่าคณะสนจะฝนส่วนคณะสงฆ์จะแจ้งมานี่ผมทำมาแล้วแนะนำมาแล้วเกินสี่สิบปีก็ลงความว่าผมก็ดีใจที่นณะสงฆ์ได้เห็นชอบด้วยคำว่าประโยชน์ใหญ่จริงๆ <c oughs> ในการมีประโยชน์เมื่อเร็วๆนี้ ท่านมาสมัมมนาพราะสังฆาธิการผมก็บังเอิญได้รับการแต่งตั้งเป็นพระสังฆาธิการคือเป็นเจ้าวาดเป็ดๆอีกแล้วไม่กี่วันความจริงตำแหน่งนี้พโยนทิ้งมาทียงแล้วและตำแหน่งต่างๆที่พึงได้พโยนทิ้งหมดผมไม่เคยสนใจเพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ แต่นี่เป็นการบังเอิ่นมาวัดผมสร้างผมหนีไม่ได้หนีไปแล้วถ้าวัดนี้ผมไม่สร้างนะแต่ความจริงวัดนี้จริงๆมันมีสภาพเป็นวัดร้างเดิมทีเดียวอพันสามมีเจ้าวาดองเดียววัดก็มีแต่สุดสมมาตามดับไม่มีอะไรดีขึ้นมีแต่หายไปพระพุทธรูปก็หมดไป ไฟก็ตีดีๆก็หมดไปก็ตีดีๆก็หมดไปของดีๆมีไม่ได้ก็หมดไปทั้งหมดก็ลงควาว่ามมนมีสภาพจะถึงสบาระร่างอยู่แล้วผมก็โดเดโดเดมาตาเรื่องทำราวแล้วว่าเอินญาติโยมมาสนับสนุนที่แรกคิดว่าจะทำนิดๆหน่อยๆแล้วก็เปิดเข้าถ้ำเข้าป่าไปเลยดีกว่าผมว่าอย่างนั้น แต่มาญาโยมหลายท่านแต่สนับสน,นุนเอาก็ตังมาให้นี่ผมไปก็ไม่ได้ไปก็เป็นขมโมยเงินเขานี่ถ้าจะวางให้คนอื่นก็มีหวังจะไมรู้จะวางให้ใครดีไม่ดีไปวางให้โจรเข้าปล้นเงินบรรดาญาโยมพุทถบริษัทผมก็พลอยตกรกไปด้วยทีแรกก็ตัดสินใจว่าทําแค่นั้นเสร็จแค่นี้เสร็จก็จะไป ในเมื่อไปไม่ได้ก็สู้คำว่าสู้เนี่ยไปไปสู้ไปตีใครสู้กับพลังศรัทธากขามันดาญยาโยมพุทธบริษัทเอาไงก็เอากันวัดนี้ที่จเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้อาศัยมโนยิธิช่วยอาศัยกรรมฐานช่วยอันนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็มีหลายวัดที่พระท่านฝึกกันไป มีคนเขาไม่แจ้งให้ราว่าพระองค์นั้นพระองค์นี้มาฝึกไปจากหลวงพ่อแล้วไปถึงท่านรุ่งเรืองจริง,รงๆวัดคนท่านสง่างามคนเข้าช่วยเหลือในการก่อสร้างเพระกรรมฐานเป็นปัจจัยนี่ระบรรดาพนเพื่อนิสุทธิสมณนนผมว่าความสะอาดของจิตของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านไปไหนท่านไม่เคยอด พระพุทธเจ้ามีพระมาทรารก็มีที่พักมีอาหารบริโภคมีอาหารฉันเพราะจิตถ้าสะอาดพวกเราความสะอาดของจิตไม่เท่าพระพุทธเจา้าได้ยเพราะอย่างผมก็ไม่สะอาดสเสลยหน้าก็ลูกเพราเลื่อนเล่นเมาจิตคงจะไม่มีสภาจิตจะแจ่มใสเป็นดาวประกายพลิกถ้าจิตเป็นดาวประกายพลิกเป็นไ,ไปจิตเพระอรหัน ผมก็ไม่รู้ไอจิตก็ผมผมไม่เคยสนใจจิตใจของใครผมเวลานี้ผมไม่สนใจใครทั้งหมดเมื่อก่อนนี้ผมก็แบบเดียวกับเลขานุการเอกสิงคโปร์ที่ประจำประเทศไทยลูกศิษย์พลเอกทนทองสุวรรทัตน์นั่นแหละปรากฏว่าผม รปรากฏเจอใครดินชื่อใครไม่ได้รอปับทันทีดินชื่อปับอันดับแรกใช้เจโตไดยานก่อนดูจิตของคนนี้มีสภาพเป็นยังไงดูไปดูมาจะรียกว่าเวลานั้นผมก็เป็นเป็ดตัวเล็กๆเวล,ลานี้ตัวใหญ่ก็เป็นเป็ดไทยไม่ใช่เป็ดเทศ เป็นเป็ดตัวเล็กๆไปเจอพระสำคัญเขาพระอคอนี้สำคัญจริงๆพอก็บอกชื่อปับ๊บคุณก็จับจิตปุ๊บโอ้โหโหอนี้ประวัติเบื้องหลังใช่ตีต่างสิญานยาวเหยียดยาวนี่ไม่ยิ่ไม่ยชนเลวเหยียดนะดีเหยียดตัด้งใจบทมาทุดดงตลอด เวลาที่ใกล้ภาษาที่ไหนขอจำขอใสวัดจำารษาพอลึกอ,ออกภาษาแล้วก็เดินทุดงต่อไปและกำลังใจของท่านเวลานั้นท่านสูงกับผมมากความจริงเวลานั้นผมยังน่มอยู่แล้วก็ผมยังไปเป็ดที่เดินตัวเล็กๆเ,เดินต่อแตกต่อแตกต่อแตกเดินก็จะชนจะลม้ม ไปดูใจถึงกะปั๊บท่านปิดปุ๊บทันทีมืดตื่อเลยอันนี้เป็นเครื่องวัดผมเชื่อมั่นรือว่าพระองค์นี้ดีจริงๆถ้าไม่ดีจริงปิดไม่ทันอารมณ์ใจเนี่ยมันรู้กันได้ง่ายๆมาเมื่อไหรใครเขานึกอะไรมาเนี่ยใครจะรู้นี่เราพอนึกปั๊บท่านปิดปั๊บหันมาเลยยิ้มท่านพูดเรื่องอื่นอยู่หันมาพูด คนเรามันก็แปลกนะไอ้อคนอื่นเขาได้คิดว่าตัวจะได้บ้างมันไม่มีทางไม่มีทางจะจะทําันได้คําว่าคําไม่ทำมันได้หมายความรู้ไม่ได้แนนฉันจะปิดเท่านี้ผมชื่นใจผมกราบได้ทันทีกราบด้วยความสนิทใจว่าท่านเก่งจริงๆอการเก่งอย่างนี้ตามสันนิษฐานของผม ว่าพระองค์นี้ต้องไม่ใช่ปัญญาหกเข้าใจว่าจะเป็นปสวิทยาญ,ญาณก็คุยกันอยู่แท้ๆคนต้องเยอะเรานึกพับปิดพับทันทีแล้วหันมายิ้มเลยนี่เก่งจริงๆ,ๆความจริงพระในประเทศไทยเราอย่างนี้มีเยอะในกรุงเทพก็มีอย่ายไปนึกว่าพระในกรุงเทพที่ไม่ดีนะมีนะเยอะจ้ะ จะไปชนพระดีตายแต่ความจริงพระดีท่างไม่โอดโถงนะเราไปคุยกับท่านก็แบบธรรมด,ดาธรรมด,ดาดีไม่ดีจะคิดว่าไอ้ลุงตาถุยถุยโนี้ไม่มีความหมายระวังให้ดีนะเพราะผู้นี้ถ้าไม่มีอะไรท่านไม่มีอะไรจะโอดเพราะความจริงมหาเศรษฐี จะนำรับหมาสารไปอวดขอทานมันก็ไม่ไดมีประโยชน์และขอทานก็จะมีอะไรมาเบ่งพระดีๆก็เหมือนกันที่ผมเข้าไปท่านก็ทำจ้องๆเพราะอะไรไหมเพราะว่าไอ้ผมเป็นสภาพขอทานขอทานคือความดีผมมีนิดเดียวกระจุ้งกระจิ้มไอ้เป็ดเด็ดปอแปะปอแปะ ได้ไปชนกับพระที่มีความดีได้ยังไงท่านก็เลยไม่ใจอวดท่านก็เลยเก็บเงียบทํำให้คนไม่มีอะไรนี่เป็นความดีของท่านเราดีไม่เท่าท่านท่านก็ทำตัวลงมาเป็นความดีที่ควรจะบูชาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บรรดาทางราชการมั้งเห็นพระท่านว่านะพระนานบอกว่าทางราชการคอพระอบรมสิลธรรม แต่ความจริงเรื่องบรมสินธรรมนี่นี่มนผมไปที่ไหนผมไม่ไปขบันดาเพื่อนวิธสสมเนรหลายวัดที่บอกผมไปพ่อที่นอนพ่ิที่นี่าให้บอกเลยครับผมไม่ไปแน่นอนถ้าึืนไปแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์โทษก็เกิดกับผมด้วยนั่นคือผมป่วยไข้ไม่สบายแก่แล้ว เวลาจะพักจะผ่อนก็ไม่มีเวลาไปถึงหนะ้าที่ใหนนั่งแกล้วรอถึงเวลาพูดพูดแล้วก็นั่งแกล้วอีกไม่มีเวลาพักผ่ออันนี้มันไม่ไหวจริงๆแต่อีกเบร์การหนึ่งการพูดไม่มีผลผมเทศมาตั้งยี่สิบปีไม่เคยมีญาติโยมเลิกสุราไม่เคยดีขึ้นเลย ไปแค่ทีไรก็แขนนั้นไปทีไรก็แขนนั้นไปไปมาเป็นกลายแล้วเป็นรับจ้างเทศไปรู้สบางแห่งเขารู้สึกว่าผมไปรับจ้างเขาเทศไปเทศเอาเงิน <c oughs> <c oughs> ผมก็เลยท้อใจไม่เกิดประโยชน์เกิเลยว่านั่งคิดใหม่ว่าทำยังไงเนาะเจะสนองคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ กลับมาใหม่มาวา่าเรื่องพระกรรมฐา,านจึงมาพิจารณาด้านสุขภาพจิโกขธนน้อยอีกญาติโยมทําได้ญาติโยมไม่เจอคุยกันเวลานั่งนั่งนานเท่านั้นนั่งนานเท่าน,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 นี้อารมณ์แบบนั้นอารมณ์แบบนี้มันก็ไม่จริงแล้วก็รักษาอารมณ์ได้ไม่จริงก็เลยคิดว่าจะสอนได้สองในวิชาสามแล้วก็โมโยิทธิ ที่ว่าสองในวิชาสามเป็นฌานโลกีเป็นสมาธิตำ่ตำๆความจริงไม่ถึงฌานสองในวิชาสามนาี้ขึ้นในอุปจารสมาธิยังไม่ถึงฌานสมาบัติก็ผมบอกแล้วเดี๋ยวผมเป็นเป็ดน่าจะไออีกแล้วไปไปมาก็ไมาจับได้แล้วสองในวิชาสามยมเอาไมา่ได้อีก หาวิธีการต่างๆหลายอย่างหลายแบบใหสั่งพระพุทธรูปอภูรูปเพ่งพระพุทธรูปดูพระแก้วดูพระทองก็ไม่ไหวอีกไปไม่รอดไปไม่รอดท่ายัางไงหันมาจามับมโนยิธิเถอะมโนยิธิตามก,กําลังที่ผมศึกษามายังไงไงโยมรับไม่ไหวแน่เพราะต้องใช้กําลังมากใช้เวลามาก ไม่เหมาะกับบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและก็ไม่เหมาะกับพระที่บทใหม่ๆใช้เวลาน้อยๆในที่สุดก็มาหาทางให้ง่ายและให้เร็วตามที่ฝึกอยู่เวลานี้กว่าจะค้นพบก่อนนา,น,าน,นการฝึกมโนยิธิมีประโยชน์แบบไหนมโนยิธินี่เป็นจุดบังคับจริงๆ ถ้าญาติโยมพุทบริษัทชายหญิงที่มาฝึกเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าท่านจะรักษาได้ทุกคนมีบางรายให้ไปแล้วศูนย์ทำได้แล้วกลับไปบ้านบอกว่าไม่กล้าทำเพราะไม่มีครศสอนอันนี้เราก็ไม่ติกันเพราะอะไรความเข้มแข็งข,ของจิตที่พระเจ้าทรงเรียกว่าบารมีไม่เสมอกัน ท่านมีกําลังต่ําแค่นั้นเราจับโยนเขาไปที่สูงยอดไม้ท่านก็หล่นบางลายทําไปได้แล้วไปปล่อยเฟือไปบอกไปที่บ้านมันไม่สว่างสวัยคือว่าไม่สามารถจะทําให้แจ่มใสมันเหมืออเมื่อม,ม่อยู่ที่วัดอันนี้ก็ทราบได้ว่ากลับไปบ้านท่านไปทำสิงขาดตามเดิมท่านไม่ทรงความดีเหมือนท่านที่ปฏิบัติอยู่ที่นี่ ปฏิบัติอยู่ที่นี่ถรักษา,าค,ความดีไว้ได้สภาพของจิตเราสัมไสยอารมณ์ยังเป็นโลก,กีวิสัยเนี่มันไม่ทรงตัวแต่ว่าส่วนใหญ่ดีมากเพราะอะไรเป็นกฎายตัวของมโนยิธิที่ต้องทำมันก็ตรงกับที่คณะสงฆ์ขอร้องมามโนยิธิจริงๆที่จะใช้ทรงตัวฟังตามนี้นะ ญาโยมพุทธบริษัทก็ดีบรรดาเพื่อนมิสุสมณเณรที่นั่งฟังก็ดีพรื <c oughs> ว่าจะให้ทรงตัวจริงๆต้องเอาอุทุมบริกาสดมาอ่านกันว่าพระุทธเจ้าทรงตัดไว้อย่างไงผมย่เล่าโดยยอ่ยอยๆสำหรับด้านสกเก็ต์พระพุทธเจ้าพูดไว้มากผมย่อเอาวันหนึ่งเราไม่สนใจจริยาของใครเสเลย สองไม่อโอดสามไม่ยกตนของท่านแล้วก็สี่ไม่อแล้วไม่ถือตัวเกินไป <c oughs> เอาย่อ,ยอๆเท่านี้อาการความดีขนาดนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าสเก็ตยังไม่ใหญ่โตเข้าไปเกาะสเก็ตนิดๆของอุทธศาสนาอันนี้ต้องสเกต ถ้าใครปฏิบัติไม่ได้อย่างนี้ก็กอ่อสะเก็ดไม่ได้ไม่ต้องไปดีวดูต่อไปแล้วญาติโยมที่รักษามนุษย์ิธงไว้ได้ดีท่านรักษาไว้ได้ดีและอันดับที่สองการเข้าถึงเปลืกอกพระพุทธเจ้าทรงตรัสวันหนึ่งเราต้องไม่ทําลายศินด้วยตนเองสองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทําลายสิน สามารถยินดีเมื่อผุ้คนเดินทำลายสินแล้วก็ลงความเราจะรักษาสินให้ครบทนแจ่มใสแต่หลังจากนั้นจิตมีความเข้มแข็งสามารถระง,งับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดาตามที่เราต้องการ <c oughs> ไอ้นิวรณ์กับปฐมชาตนี่เป็นศัตรูกันถ้าขาาณะใดอารมณ์นิวรณ์น,นิดหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งมีขึ้นในจิต เวลานั้นกำลังเขสมาธิจะสลายตัวทันทีเวลาใดที่จิตสงบจาตวิบว์นิบรันไม่โฟสงบเวลานั้นกำลังจิตสมาธิเป็นปฐมฌานทันทีไว้กันโดยไม่ต้องภาวนาไม่ต้องทำอะไรเลยถ้านิบวัไม่โฟขึ้นปฐมฌานก็มาถ้านิวรันมาปฐมฌานก็ไปก็แลกกันไปแลกกันมาอย่างนี้ แล้วในการต่อไปอาการที่จะส่งตัวมีความแจ่มใสของจิตจิตจะผ่องใสต้องการรู้ต้องการเห็นอะไรเมื่อไรได้ทันทีทันใดและมีสภาพไปกผิดแจ,จ่มใสด้วยนั่นก็คือพรมิหารสี <c oughs> พรรส่พรมิหารสี่ก็หนึ่งเมตตาความรักมีความรู้สึกไปเสมอว่าเราจะรักคนรักสัตว์เสมอด้วยตัวเรา เราอยากจะฆ่าตัวเราไม่ไม่มีใครอยากฆ่าอยาก,ายากจะขโมยของเราไปทิ้งเพราะเราไม่มีรวมความรารักเขาเป็นวิธีดีสําหรับเขาถ้าโอกาสมีเราจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุขตามกําลังที่เราจะพึงทําเราจะไม่อิฉาดเสยียใครเม่อบุคคลอื่นได้ดีเพรายินดีด้วยใครเพี้ยงพรำเราไม่ซ้ําเติมระวงังเฉยระวงังเฉย อารมณ์อย่างนี้บรรดาท่านพระบริษัต์พระมิหารสีนี่ถ้าไว้จำใจไว้เสมอศีลก็บริสุทธิ์ทานการจาค้าก่อสมบูรณ์แบบแล้วก็สมาธิก็ต่างมันวิปัสนาญาณคือปัญญาก็แจ่มใสเพราะอารมณ์ใจเยือกเย็นก็เป็นกำลังใหญ่เขาตัดโลภะความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง จ,จิตจะสะอาดตลอดเวลาจิตมีความเยือกเย็นอารมณ์เป็นฌานตลอดเวลาต้องการจะรู้อะไรขึ้นมาแลง,งับใิวันปั๊บเดียวมีความรู้สึกจิตแจ่มใสสะอาดทันทีทำได้อย่างนี้ถือว่าเป็นการทรงฌานโลกีฌานโลกีจะทรงตัวไม่มีการเสื่อมคลายไม่มีการถอยหลัง อันนี้ญาติโยมพุทธบริษัททํทำได้ดีมากเยอะรักษารม์ทั้งหมดนี่ว่าคำว่าอันนี้พระพุทธเจ้าทรงเรียกเข้าถึงเปลือกที่องค์ทรงสอนแปลว่าเปลือกความดีนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททํทำได้เยอะจริงๆรักษาไวด้ดีๆทำให้โลกทำให้ประเทศชาติมีความเยือกเย็นมีความสามัคคีกันมีศรัศทธาภาษาธาดีสอ และต่อไปปุเพนิวาสันติญาณที่เข้าถึงกับพีการลึกชาติได้ถึงไม่จะเป็นการลึกชาติแบบเป็ดๆเ,เขาก็ทำกันได้บรรดาท่านเพื่อนพิสุสมณีทั้งหลายบางท่านฟังแล้วจะโอโตริมนุสธรรมหาก็หาไปเถอะแต่อย่าลืมว่าคนก็ทำได้เวลานี้เวลาฝึก ครูเขาฝึกกันผมไม่ได้ฝึกเองผมอาจจะเป็นเพียงประธานนอนปประธานอยู่ที่นั่นบ้างนอนประธานนิโกติบ้างมาที่ให้ใจครอกครอกของท่านอย่าตายบ้างบางทีก็นั่งงงเงียงงเงยอย่างเวลามานสองวันเนี่ยวันกับกวันนี้งงเงียบอกไม่ถูกวันที่ยี่สิบเจ็ดเออขอโทษวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์กรกฎาคมสองพันห้ารอยยี่สิบเจ็ดมันจะทรงตัวไม่ไหว วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมชาวสามพรานมาเจ็ดสิบคนกว่าลงรับไม่ได้แขกมันไม่ไหวจริงๆทรง,งตัวไม่ได้วันที่สิบแปดนี้ก็ดีอยู่พักหนึ่งตอนเย็นถ้าจะไม่ไหวยังไหม่กันเวลานี้ก็เลยต้องนอนพูดสบายพูดมันไปอย่างนี้ถ้าเมียตายไประหว่างธรรมะก็ยอม อันนี้ประโยชน์ใหญ่สำหรับปุเพริวาสานุตยายกนการรสชาติญาติโยมก็สามารถทำกันได้อย่าลืมว่าครูเป็นเป็ดต้องเสร็จคงจะไม่เหยหงแต่ก็ดีไม่ดีู้สิิสร์อาจจะเป็นหงก็ได้อย่างท่านโลลุทายีท่านไม่เอาไหนจะสามารถแนะนําให้พระทั้งหลายสามารถไปได้ดีเขาไม่ดีจากท่านหรอกเขาเรียนมาจากพระเจ้า แต่ว่าบางรายท่านก็ทำเขาเปิงไปเหมือนกันสำหรับท่านโลลุทายีท่านไม่ใช่เป็ดทนเป็นานอย่างท่านจักขูบานท่านจักขุบานนี่ท่านเป็นวิสัยสุขวิรสกโก <c oughs> แต่พระที่อยู่กับท่านได้เป็นสมิทายานกันเป็นแถวนี่ถือว่าครูเป็นเป็ดแล้วลูกศิษย์จะเป็นเป็ดเสมอไปไม่ใช่ กรูเป็นเป็ดลูกเสร็จอาจจะเป็นหงทองก็ได้ฉะนั้นผมก็ในขั้นอักยาตโารตถาคตาการ,รประพฤติปฏิบัติเป็นหน้าที่ขบันดาญาติโยมพุทธบริษัทเต่เพิ่มเป็สุสมเนผมมีหน้าที่บอกเท่านั้นเองผู้รับฟังอาจจะทำได้ดีกับผู้บอกเยอะแยะไปทังท้งเทไป <c oughs> เป็นอันว่ากับพี่ในพุทธศาสนาญาโยงก็สามารถส่งตัวได้ต่อมาแก่นจูตูปาปาติยานหรือทิพยคุยาณท่านก็ทำกันได้กันอีกถ้าต่อมาประจุปนังสยายก็ดีอธิตังสยายก็ดีอนนาคตังสยานก,ก็ดีท่านทำกันได้ดีมากดีจนทั้งท่องเที่ยวไปเจอพระในนรกเนีย เป็นพระช้างซีดอสะด้วยแล้วก็อโกรกันบ้างอเวจีบ้างแล้วก็เจอพระในปัจจุบันเนี่ยใกล้ใกลในสวรรค์บ้างพรม,มโลกบ้างเลยพรมไปบ้างทําให้กําลังใจญาตโยมพะโดยสัตว์มั่นคงในความดีแล้วก็โสดหดหูทอดถอยในความชั่ว จะลืมว่าทุกคนยังเป็นปุถุชนยังไม่หนักแน่นนักอาจจะพลาดได้แต่พลาดน้อยดีว่าพลาดเป็นปกติคําแนะนําที่ให้แนะนําไว้เป็นปกตินั่นก็คือหนึ่งทุกคนยังอย่าลืมความตาย <c oughs> แล้วตายแล้วไม่ใช่ตายศูนย์ตายศูนย์อีกศาสนาหนึ่งไม่รู้ศาสนาไหน ยินเสียงทางวิทยุบงังโทรทัศน์บ้างหนังสือบ้างตายแล้วสูนตายแล้วสูนก็เป็นเรื่องของท่านเราจะไปทำหนีท่านเมื่อท่านจะสูนก็เป็นเรื่องของท่านสูนพวกเราลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเราไม่สูนเราไม่สูนเพราะว่าเขาได้ตีต่างสิยานถอยหลังปกปีวาสัญญาถอยหลังเขารู้เขาเคยเกิดมาแล้วตั้งหลายแสนวาระ หลายสงไขยกับเขาก็ยังไม่สูญอัน,นาคาตังสิยานวรนดาญายโยมพุทธบริษัทเป็นได้เพื่อพิสูุสมเดจสามารถพิสูจน์พระที่ใหญ่ใหญ่โดยฐานะหรือใหญ่กว่าตัวท่านเองฐานะสูงกว่าอันดับไหนก็าตามว่าจะไปทางไหนเขาเขาทราบ แล้วปัจจุบันัสยานไปชนกันในนรกเลยแล้วสามารถคุยกันได้รู้ปฏิปทาความชั่วเ <c oughs> มื่อรู้อย่างนี้แล้วก็ทำให้ทุกคนทราบและเกิดความกลัวว่าถ้าเราทำอย่างนั้นบ้างอาจจะต้องมีโทษอย่างนี้อันนี้ก็ต้องเปนายทัตังสยานพิสูจน์ตัวเองว่าถ้าทำอย่างนั้นจะไปที่ไหนก็ทราบได้อีก ตอนนี้ระบรรดาเพื่อวิสุสมณเณรเป็นเหตุบรรดาพระก็ดีคารวะกด็ดีที่เขาได้แล้วเ็ามีความมั่นคงเอาเฉพาะคนที่มั่นคงนะที่เลอะเทอะมาประเดี๋ยวไปนะไม่ได้เรื่องอะไรบางนะาทีมาคืนเดียวไปไม่เมียผมไม่ใช่พระพุทธเจ้ามาเดียวเดียวจะได้อะไรแล้วก็มาไปมาไปประเภทมาคืนเดียวนี่ผมไม่สนใจ ไม่สนใจเพราะท่านไม่เอาจริงแค่ใช้เวลาหกเจ็ดวันมันเป็นของไม่หนักชีวิตท่านท่านชีวิตท่านจะอยู่ไปน,นานที่เวลาว่างห้าวันว่างไม่ได้ผมก็ไม่สนใจถ้าใครมาอยู่เพื่อจู่ปฏิบัติสามสี่วันห้าวันถึงเจ็ดวันผมสนใจเป็นพิเศษบางทีผมบบ่วยแค่สบายพกคลา,ลา,ลานตุมเตรียมตุมเตรียมไปให้กำลังใจ ลงไปสอนเองให้กำลังใจคนทังนี้ท่านดีนี่ระบรรดาเพื่อเป็นโสสมนเองแล้วก็วัดไหลายวัดที่ได้รับความรู้นี้ไปถ้าไม่วัดจะเรียงเรียงถ้าคนนี้ก็รู้เหตุรู้ผลรู้กฎข้้งบนรู้ผลขั้วบนรู้ผลขั้งบาปเขาก็ละความชั่วเข้ามาทำความดีวัดเป็นศูนย์กลางในการทำความดีท่นนี้เป็นอันว่า ประโยชน์ของมโยนยิทธิ์นี้ประโยชน์ใหญ่มากทําให้คนมีความเข้าใจตั้งใจในแต่เขตแดนของความสงบสุขแล้วก็ปลดเลื่อนความทุกข์คือไม่ทําความทุกข์ให้เกิดแก่ผู้อื่นเอาละบรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนเรื่อเพื่อนพิสุทธิ์สมณีทั้งหลายท่ญญานยานบอกหมดเว,าวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนสำหรับประโยชน์ถึงการเจริญมโนยุทธิก็หยุดแต่ียงเท่านี้ขอความสุงสวัสดิ์พัฒนามงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรนดาเถพุทธาศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี